สรุปผลการเรียนรู้ จากเนื้อหารายวิชาตลอด ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเริ่มจากการปูพื้นฐานของผู้เรียนมาตั้งแต่การสร้างเสริมความเข้าใจในเรื่องของพลังงาน และประโยชน์ของพลังงานในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการปูพื้นฐานเพื่อสร้างความเข้าใจเบื้องต้น จากนั้นเราก็ได้เรียนกันในเรื่องของที่มาและสถานการณ์ของพลังงาน เพื่อชี้ให้เห็นถึงประเด็นในด้านความเป็นไปได้ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับพลังงานในอนาคตรวมทั้งผลกระทบที่อาจจะมีต่อพวกเราและคนรุ่นต่อๆไปที่เกี่ยวข้องกับปริมาณ การเข้าถึง และความเหลื่อมล้ำด้านพลังงานที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ เมื่อผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานทางด้านพลังงานในชีวิตประจำวันแล้ว เราจึงมาเรียนกันต่อในเรื่องของพลังงานทดแทน และประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมและมนุษย์ ทั้งโดยส่วนตัวและโดยส่วนรวม และจบลงในหน่วยที่ห้านี้ ด้วยบทบาทที่เราจะสามารถทำได้เพื่อสร้างเสริมให้มีการใช้และผลิตพลังงานทดแทนในระดับย่อยๆ เพื่อลดภาระการผลิตพลังงานจากทรัพยากรประเภทสิ้นเปลืองของประเทศ จากการเรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะพบว่าอัตราความต้องการพลังงานของประชาชนในปัจจุบัน มีปริมาณที่มาก และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า อันล้วนแต่เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปเช่นแก๊สธรรมชาติ น้ำมันและถ่านหิน ก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ร่อยหรอลงทุกวัน ทำให้หากเราปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น เราก็อาจต้องพบกับสถานการณ์ที่ขาดแคลนของพลังงานในเวลาอีกไม่นาน นอกจากนี้จากการที่กระบวนการผลิตพลังงานส่งผลให้เกิดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากกระบวนการเผาไหม้เพื่อใช้และแปรรูปพลังงานตั้งต้นให้เป็นพลังงานที่เหมาะสมกับการใช้งาน จนส่งผลให้ปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกปลดปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศเป็นจำนวนมาก จนเปลี่ยนองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศ และเป็นสาเหตุที่สำคัญของการเกิดปรากฏการณ์โลกร้อนในปัจจุบันนั่นเอง แม้ว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญ ซึ่งสิ่งมีชีวิตบนโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้มีความต้องการ เพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงในกระบวนการผลิตอาหารก็ตาม หากแต่จากผลของการตัดไม้ทำลายป่า เพื่อเสาะหาทรัพยากรธรรมชาติมาผลิตเป็นพลังงาน ร่วมกับปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาล ที่ถูกปลดปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศ อันสืบเนื่องมาจากการผลิตและการบริโภคทรัพยากรต่างๆ รวมทั้งเพื่อเป็นพื้นที่ในการผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงประชากรโลก จึงทำให้อัตราการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของต้นไม้ที่เหลืออยู่ มีไม่เพียงพอที่จะรองรับการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกิจกรรมการดำเนินชีวิตของมนุษย์นั่นเอง จึงเป็นสาเหตุแห่งปรากฏการณ์โลกร้อนในปัจจุบันที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นหากพวกเราต้องการที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาความขาดแคลนด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งรวมถึงทรัพยากรที่จะนำมาใช้ในการผลิตพลังงาน ก็อาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหันมาปรับทัศนคติและพฤติกรรมของเราไปในด้านของการอนุรักษ์พลังงานกันเสียที โดยการปรับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องรอคนรุ่นใหม่นะคะ คนรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก ปัจจุบันก็มีส่วนร่วมทั้งสิ้น โดยจากการเรียนที่ผ่านมาเราจะพบว่าแม้พลังงานในชีวิตประจำวันของเราจะมีหลายด้าน หากแต่พลังงานเชื้อเพลิงก็คือพลังงานที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของการบริโภคของเราในทุกๆด้าน โดยถูกนำไปใช้ทั้งในกระบวนการผลิตอาหาร การผลิตไฟฟ้า และการเป็นพลังงานเชื้อเพลิงโดยตรง และแม้เทคโนโลยีด้านพลังงานทดแทนจะไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่แต่อย่างใด แต่ความแพร่หลายสู่สังคมในวงกว้างนั้นก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำ ดังนั้นในหน่วยเรียนสุดท้าย ประเด็นของการประยุกต์ใช้พลังงานทดแทน ที่คนทุกคนน่าจะสามารถนำไปใช้ได้ จึงเป็นประเด็นสำคัญในการนำมาศึกษา และแม้การบริโภคพลังงานของประชาชนในปัจจุบันนั้น จะเป็นการบริโภคพลังงานในทุกประเภท แต่พลังงานไฟฟ้าก็ถือเป็นพลังงานที่ใกล้ชิดกับกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเรามากที่สุดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าแสงสว่าง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตต่างๆ และเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนตัวต่างๆนั่นเอง นอกจากนี้เทคโนโลยีด้านการผลิตพลังงานไฟฟ้า ยังเป็นเทคโนโลยีที่มีความสะดวกในการนำมาปรับใช้มากกว่าด้านอื่นๆนั่นเอง จึงสามารถมองได้ว่าเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าน่าที่จะเหมาะกับประชาชนในหน่วยย่อยของสังคม และจากการที่เราได้เรียนมาตลอดระยะเวลา ห้า สัปดาห์ ผู้เรียนทุกคนก็คงเข้าใจถึงความจำเป็นของพลังงาน และความสำคัญของการประยุกต์ใช้พลังงานทดแทนกันแล้ว เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับประชาชนในปัจจุบัน และลูกหลานของพวกเราในอนาคต ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นเกินความพยายามเลยนั่นเอง อย่างไรก็ตามการประยุกต์ใช้พลังงานทดแทนและบทบาทของเราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านบทบาทของการเป็นผู้ผลิตพลังงานนั้น ก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องเร่งรัดให้ทุกคนทำโดยพร้อมเพรียงกันในคราวเดียว หากแต่ควรเป็นการปรับตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป โดยเริ่มจากการปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมของตนเองก่อน เนื่องจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นแนวทางการลดอัตราการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ได้ผลสูงที่สุด เพราะเห็นผลได้ทันทีนั่นเอง จากนั้นจึงค่อยทำการเปลี่ยนแปลงจากอุปกรณ์ประกอบที่ใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ควรปรับให้เป็นเบอร์ห้าเป็นต้น จากนั้นจึงค่อยวางแผนการผลิตพลังงาน เพื่อตอบสนองความต้องการ เท่าที่เหลืออยู่ของแต่ละคน โดยหากแต่ละหน่วยย่อยของสังคม มีความสำเร็จในทั้งสามลำดับนี้ โดยทำให้สำเร็จทีละขั้น ก็น่าที่จะเป็นก้าวแรกที่ดี สำหรับอนาคตที่พอเพียง และหากทุกครอบครัวทำได้ดังนี้ อนาคตของชาติและของโลก ก็อาจจะหลุดพ้นจากปรากฏการณ์โลกร้อนได้ภายในช่วงชีวิตของพวกเราก็ได้นะคะ ก่อนที่จะจากกัน ผู้เรียนอย่าลืมทำแบบประเมินผลความพึงพอใจรายสัปดาห์ และทำกิจกรรมท้ายชั่วโมงเรื่องสุดท้าย โดยตอบคำถามลงในกระดานสนทนาในหัวเรื่องที่ว่า ผู้เรียนคิดอย่างไรกับบทบาทของตนในอนาคต และคิดว่าจะมีข้อเตือนใจอะไรกับตนเองในอนาคตบ้าง นอกจากนี้อย่าลืมทำแบบประเมินผลการเรียนรู้ของตนเอง ซึ่งเป็นกิจกรรมภาคบังคับไม่นับคะแนนนะคะ และทำแบบทดสอบความรู้หลังเรียน ยี่สิบห้า ข้อ ซึ่งเป็นคะแนนร้อยละเจ็ดสิบ และสุดท้ายก็อย่าลืมทำแบบประเมินผลความพึงพอใจรายวิชา ซึ่งเป็นกิจกรรมภาคบังคับไม่นับคะแนนเช่นเดียวกันค่ะ และนี่คือเนื้อหาสุดท้ายของการเรียนการสอนรายวิชา เอ็น ยู ศูนย์ศูนย์แปด พลังงานทดแทนค่ะ ขอให้ผู้เรียนทุกคนมีชีวิตที่มีพลัง และใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ